สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะนำเสนอ ผลการจัดอันดับ 10 อันดับ ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล จะมีดวงจันทร์ดวงใด และเป็นบริวารของดาวดวงไหน เชิญชมได้เลยค่ะ อันดับ 10 โอเบอรอน เป็นดวงจันทร์บริวารของดาวยูเรนัส มีรัศมียาวประมาณ 764.4 กิโลเมตร อันดับ 9 รีอา เป็นดวงจันทร์บริวารของดาวเสาร์ มีรัศมียาวประมาณ 764.5 กิโลเมตร อันดับ 8 ไททาเนีย เป็นดวงจันทร์บริวารของดาวยูเรนัส มีรัศมียาวประมาณ 788.9 กิโลเมตร อันดับ 7 ไทรทัน เป็นดวงจันทร์บริวารของดาวเนปจูน มีรัศมียาวประมาณ 1,353.4 กิโลเมตร อันดับ 6 ยูโรป้า เป็นดวงจันทร์บริวารของดาวพฤหัสบดี มีรัศมียาวประมาณ 1,560.7 กิโลเมตร อันดับ 5 ดวงจันทร์ เป็นดวงจันทร์บริวารของโลก มีรัศมียาวประมาณ 1,737.1 กิโลเมตร อันดับ 4 ไอโอ เป็นดวงจันทร์บริวารของดาวพฤหัสบดี มีรัศมียาวประมาณ 1,818.1 กิโลเมตร อันดับ 3 คัลลิสโต เป็นดวงจันทร์บริวารของดาวเสาร์ มีรัศมียาวประมาณ 2,408.4 กิโลเมตร อันดับ 2 ไททัน เป็นดวงจันทร์บริวารของดาวเสาร์ มีรัศมียาวประมาณ 2,575.5 กิโลเมตร อันดับ 1 แกนิมิต เป็นดวงจันทร์บริวารของดาวพฤหัสบดี มีรัศมียาวประมาณ 2,634.1 กิโลเมตร หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ